โรงเรียนร่มเกล้าปางตองในโครงการตามพระราชดำริได้ก่อสร้างขึ้นตามพระราชดำริเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระบรมินทรภูมิพลอดุลยเดชมหิธราธิเบศร พระราชดำเนิน เยี่ยม ราษฎรในจังหวัดแม่ฮ่องสอน ทรงรับสั่งให้พลเอก ยศเพชร หัสดิน ณ อยุธยา เป็นผู้ดูแลก่อสร้างโรงเรียนเพื่อให้ลูกหลานของคนงานในศูนย์โครงการพระราชดำริ และเขา และชาวเขาที่อยู่ใกล้เคียงได้เรียนหนังสือ เปิดทำการเรียนการสอนครั้งแรกเมื่อ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ โดยใช้ครูของศูนย์ทำเรียนการสอน ต่อมาทางศูนย์ได้โอนโรงเรียนให้สำนักงานคณะกรรมการการประถมศึกษาแห่งชาติเมื่อวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก สำนักงานประถมศึกษาอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้เข้า ได้ส่งข้าราชการ มาทำการทำสอน โรงเรียนร่มเกล้าปางตองในโครงการตามพระราชดำริตั้งอยู่ที่หมู่ สี่ ตำบลหมอกจำแป่ อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาแม่ฮ่องสอน เขตหนึ่ง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสองจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปัจจุบัน หางานโดยนายบุรเชษฐ์ มัทุรส อำนวยการ ร่มเกล้าโรงเรียนร่มเกล้าปางตองในโครงการตามพระราชดำริมีนักเรียนทั้งสิ้น และนักการภารโรงหนึ่งคน วิสัยทัศน์โรงเรียน มุ่งส่งเสริมอาชีพเข้าถึงเทคโนโลยีมีคุณธรรมน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สีประจำโรงเรียนน้ำเงินขาว